สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานและสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งนอร์เวย์ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งภูฏานกรุงทิมพูในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีอย่างจริงใจเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความวัฒนาถาวรยิ่งขึ้นของราชอาณาจักรภูฏาน ประเทศของเราทั้งสองมีความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ใกล้ชิดสนิทสนมมายาวนานและช่วยเหลือเกื้อกูลกันในกิจการด้านต่างๆเสมอมาหม่อมฉันเชื่อมั่นว่าสัมพันธภาพอันพิเศษและความร่วมมืออันเข้มแข็งนี้จะเจริญงอกงามต่อไปเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันเดียวกันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งนอร์เวย์ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งนอร์เวย์ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีฮาราลด์ที่ ห้า แห่งนอร์เวย์กรุงออสโลในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีอย่างจริงใจเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าและความรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวนอร์เวย์ ประเทศและพระราชวงศ์ของเราทั้งสองมีสัมพันธไมตรีที่ใกล้ชิดสนิทสนมมายาวนานและช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาเสมอมาหม่อมฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าความสัมพันธ์อันพิเศษและความร่วมมือระหว่างประเทศเราทั้งสองจะกระชับแน่นแฟ้นและเจริญงอกงามต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวสายหยุดเพชรสุขผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำรินำคณะนักเรียนจากโรงเรียนพิมานวิทย์นราธิวาสจังหวัดนราธิวาสที่ชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหาทางวิชาการเกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลพระราชทาน จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่แปลงศึกษาทดลองวิจัยและด้านการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดซึ่งเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตเพื่อเป็นแบบอย่างและถ่ายทอดให้กับเกษตรกรและผู้ไปเรียนรู้การทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ที่เหมาะสมสำหรับพื้นที่ภาคใต้ รวมถึงนำไปเป็นต้นแบบในพื้นที่ของตนเอง สำหรับแหล่งน้ำที่ใช้ในการศึกษาทดลองและวิจัยมีสองส่วนได้แก่ส่วนสระเก็บน้ำทำหน้าที่เป็นแก้มลิงในฤดูฝนและกักเก็บรักษาความชุ่มชื้นในหน้าแล้งส่วนน้ำในคูคลองร่องสวนซึ่งได้จากอ่างเก็บน้ำใกล้บ้านและน้ำฝนที่นำมาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของศูนย์ ด้านเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดเป็นพื้นที่ศึกษาทดลองวิจัยเพื่อหาวิธีบริหารจัดการทรัพยากรดินและน้ำที่เหมาะสมในพื้นที่พรุจำนวน สามร้อยแปด ไร่ ที่ผ่านมาได้ระบายน้ำออกและเข้าแปลงทดลองเพื่อควบคุมระดับน้ำใต้ดินป้องกันไม่ให้เกิดกรดกำมะถันที่เป็นสาเหตุของดินเปรี้ยว ปัจจุบันได้ปรับปรุงดินจนมีค่าความเป็นกรดด่างที่เหมาะสมทำให้พืชผักพืชไร่และไม้ผลที่ปลูกในแปลงทฤษฎีใหม่รวมถึงพันธุ์ปลาน้ำจืดสามารถเจริญเติบโตให้ผลผลิต และผลตอบแทนในจุดคุ้มทุนในช่วงปีที่หกของการดำเนินงาน นอกจากนี้ได้สนองพระราชดำริในการขยายพันธุ์เป็ดพระราชทานซึ่งมีความเหมาะสมกับสภาพอากาศในภาคใต้และส่งเสริมอาชีพให้แก่เกษตรกร ตลอดจนสนับสนุนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนต่างๆได้แก่โรงเรียนปลักปลาโรงเรียนอิสลามบูรพาและโรงเรียนบ้านโคกสยาทำให้อยู่ดีกินดีมีไข่เป็ดซึ่งเป็นอาหารโปรตีนรับประทานทุกวัน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปลานเฟื่องฟ้าพระตำหนักทักษิณราชนิเวศอำเภอเมืองนราธิวาสส่งร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนาอิสลามแก่ผู้ล่วงลับภายในสุสานเฟื่องฟ้าโดยมีนายสุไฮมีมะเกตโตะอิหม่ามประจำมัสยิดบ้านเขาตันหยงนำคณะกรรมการมัสยิดทายาทผู้ล่วงลับและราษฎรในพื้นที่ร่วมสวดดูอาถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ โอกาสนี้พระราชทานเลี้ยงอาหารแก่โต๊ะอิหม่ามผู้นำศาสนาและผู้เข้าร่วมพิธีโดยได้เสวยพระกยาหารร่วมกับผู้นำศาสนาด้วย สำหรับลานเฟื่องฟ้าเป็นกูโบเก่าหรือสุสานของชาวมุสลิมที่อาศัยอยู่บริเวณบ้านเขาตันหยงมาแต่โบราณอายุกว่าร้อยปี ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ จึงมีการปรับปรุงพื้นที่เป็นลานเฟื่องฟ้าและจัดพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนาอิสลามแก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับของบ้านเขาตันหยงเป็นประจำทุกปี นอกจากนี้ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดสร้างมัสยิดบ้านเขาตันหยงเพื่อเป็นสถานที่ทำกิจกรรมทางศาสนาของประชาชนในพื้นที่ด้วย ในการนี้พระราชทานถุงของขวัญแก่เด็กนักเรียนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขาตันหยงที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นโดยเปิดทำการเรียนการสอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครองและเสริมสร้างพัฒนาการแก่เด็กอายุระหว่าง สองถึงสี่ ปีเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าศึกษาในระดับประถมศึกษาปัจจุบันมีเด็กอยู่ในความดูแล แปดสิบ คน เวลา สิบสามนาฬิกาสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริณโรงเรียนบ้านเขาตันหยงมิตรภาพที่หนึ่งห้าสามอำเภอเมืองนราธิวาสเป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปัจจุบันเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียน สี่ร้อยห้าสิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่สิบสอง คน โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมที่ดำเนินงานภายใต้แผนการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ อาทิกิจกรรมการใช้สื่อของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาต่างๆ โดยบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน สนับสนุนคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ถ่ายทอด และบุคลากรด้านเทคโนโลยี สำหรับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนทุกระดับชั้นสูงขึ้น มีนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ลดลง เนื่องจากมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ เช่น การประกวดเขียนเรียงความ การสาธิตการเรียนการสอนกลุ่มนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ซึ่งมีจำนวน สามสิบสี่ คน โดยสามารถเรียนร่วมกับนักเรียนคนอื่นในชั้นเรียนปกติได้ ยี่สิบสอง คน ที่เหลือใช้แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือ ไอ อี พี สอนตามประเภทความพิการของแต่ละบุคคล อาศัยสื่อต่างๆเข้ามาช่วยเสริมพัฒนาการ ทำให้นักเรียนกลุ่มนี้อ่านออกและเขียนชื่อตนเองได้ กล้าแสดงออกและอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสังคมได้ ด้านกิจกรรมฝึกอาชีพมีการทำโรตีพิซซ่าแจกันแฟนซีสำหรับจำหน่ายในสหกรณ์โรงเรียน และหน่วยงานภายนอกที่เข้ามาสั่งซื้อ เพื่อนำไปจัดเลี้ยง นอกจากนี้มีกิจกรรมทำขนมหลังเลิกเรียนของนักเรียนที่พักนอนในโรงเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน ตามโครงการนักเรียนประชารัฐ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะอาชีพที่นำไปประกอบอาชีพในอนาคต และสร้างรายได้ระหว่างเรียน ด้านการเกษตรมีกิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่ ปลาดุก ปลูกผัก แปรรูปอาหาร ทำให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ เกิดทักษะการสร้างอาชีพ นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ผลผลิตที่ได้นำไปประกอบอาหารกลางวัน อีกทั้งได้ขยายการพัฒนาจากโรงเรียนไปสู่ชุมชน โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชุมชนได้นำความรู้การปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ ไปปฏิบัติในพื้นที่ตนจำนวน สิบสอง ครัวเรือน
ภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอเบตง
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงาน ตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ที่โรงเรียนบ้านบางมะนาว อำเภอเมืองนราธิวาส ซึ่งเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียน สองร้อยสิบหก คน ครู สิบสาม คน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมพัฒนานักเรียนด้านต่างๆ อาทิกิจกรรมสอนเสริมนอกเวลาเรียน เพื่อแก้ปัญหาเด็กที่มีพัฒนาการการอ่านและการเขียนช้ากว่าเกณฑ์ จัดสอนเสริมทุกรายวิชา ก่อนสอบวัดผล โอเน็ต และ เอ็น ที ทำให้มีคะแนนเฉลี่ยสูงขึ้น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เช่น โครงการหนังสือเล่มโปรด เพื่อให้นักเรียนสามารถสร้างสรรค์หนังสือที่อ่านแล้วประทับใจ นำมาถ่ายทอดในวิธีของตนเอง และมีกิจกรรมยืมคืนหนังสือที่ดูแลโดยยุวบรรณรักษ์ นอกจากนี้ยังได้พัฒนาเป็นศูนย์ความรู้ที่คนในชุมชนสามารถเข้ามาศึกษาค้นคว้าได้ โอกาสนี้ทอดพระเนตรโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันที่ส่งเสริมให้นักเรียนลงมือปฏิบัติทุกขั้นตอน ตั้งแต่การปลูกผักสวนครัวที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ใช้น้ำหมักชีวภาพ และการปรับปรุงดินให้เหมาะสม โดยได้รับการถ่ายทอดความรู้จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ด้านประมงส่งเสริมให้นักเรียนเลี้ยงไก่ไข่พันธุ์พระราชทาน ไก่เนื้อ ปลาดุกในบ่อคอนกรีต ผลิตผลที่ได้นำไปจัดสรรยังสหกรณ์โรงเรียน เพื่อเป็นวัตถุดิบหลักในการประกอบเลี้ยงอาหารกลางวัน นอกจากช่วยลดค่าใช้จ่ายในโรงเรียนแล้ว ยังต่อยอดความรู้จากโรงเรียนสู่ชุมชน ทำให้เกิดความเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ ด้านการฝึกอาชีพส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น อาทิการสอนจักสานใบปาหนัน การเขียนผ้าลายบาติกที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนราธิวาสที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น นอกจากนี้ยังสอนวิธีแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร อาทิเห็ดสวรรค์ที่ทำจากเห็ดนางฟ้า และผลิตภัณฑ์จากต้นกระจูด ในการนี้ทรงรับซื้อผลงานของนักเรียนไปจำหน่ายที่ร้านภูฟ้าเพื่อเป็นกำลังใจ และช่วยให้เด็กมีรายได้ระหว่างเรียน ซึ่งรายได้จากการจำหน่ายสินค้าร้านภูฟ้า ได้จัดสรรไปช่วยพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารอย่างต่อเนื่อง พร้อมกันนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จด้วย
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ในสถานศึกษาที่จังหวัดอำนาจเจริญ วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพาน อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของวิทยาลัย ที่น้อมนำหลักการดำเนินงานโครงการ To be Number One มาเป็นแนวทางในการสร้างกระแสค่านิยม ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มีความภาคภูมิใจในตนเอง และมีจิตสาธารณะ ทั้งยังพัฒนาศักยภาพของสมาชิกโดยมีอาสาสมัครหมุนเวียนมาให้บริการแก่สมาชิก และจัดกิจกรรมสร้างสุขแบบพี่สอนน้อง เพื่อนช่วยเพื่อน และกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย เช่น เล่นดนตรี และทำสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ เช่น ข้าวหางธัญพืช และโดรนพ่นปุ๋ยเพื่อการเกษตร สำหรับจังหวัดอำนาจเจริญเป็นจังหวัด To Be Number One ต้นแบบระดับทอง ได้ดำเนินงานโครงการ To Be Number One ครบทั้ง เจ็ด อำเภอ ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า เก้าหมื่นสองพัน คน มีชมรม To Be Number One ในสถานศึกษา ชุมชน สถานประกอบการ เรือนจำ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และสำนักงานคุมประพฤติรวมทั้งสิ้น เก้าร้อยหกสิบหก ชมรม โอกาสนี้ได้พระราชทานคำแนะนำและให้กำลังใจแก่สมาชิก โครงการใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จังหวัดอำนาจเจริญ ที่มีความมุ่งมั่นเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างถาวร เพื่อกลับไปเป็นคนดีของครอบครัวและสังคม พร้อมกับพระราชทานคำแนะนำในการศึกษาเล่าเรียน แก่สมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาต่างๆ ที่ไปเฝ้าภายในวิทยาลัย จากนั้นทรงร่วมการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One กับสมาชิก To Be Number One Idol เพื่อเป็นการขับเคลื่อนโครงการให้ประสบผลสำเร็จมากยิ่งขึ้น
องคมนตรีติดตามสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดหนองคาย วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดหนองคาย นายจรัญธาดากรรณสูตร องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและนายอัมพลกิติอัมพล องคมนตรี รองประธานอนุกรรมการ พร้อมคณะอนุกรรมการได้ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งกรมชลประทานได้สนองพระราชดำริในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำทั้งขนาดเล็กและขนาดกลาง ปัจจุบันมีปริมาณน้ำรวม สิบสองจุดแปดหกห้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ สี่สิบห้าจุดสามหก รวมทั้งโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยทอนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดหนองคายและอุดรธานีที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้พิจารณาสร้างอ่างเก็บน้ำฝายทดน้ำที่ลำน้ำทอนและห้วยสาขาของห้วยทอนเพื่อช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกของราษฎรในอำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย โดยสำนักงานกปร.และกรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำที่อำเภอโพตากจังหวัดหนองคาย สี่ โครงการ และที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี สอง โครงการ ตอนบ่ายองคมนตรีและคณะไปตรวจเยี่ยมโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยไฮอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอโพตากซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางขนาดความจุ สี่จุดหนึ่งศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยกรมชลประทานมีแผนก่อสร้างระบบส่งน้ำด้วยท่อส่งน้ำสายใหญ่ สายซอย และสายแยกซอย เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับราษฎร เมื่อแล้วเสร็จจะสามารถส่งน้ำให้กับพื้นที่เพาะปลูกในเขตชลประทานจำนวน ห้าพันห้าร้อย ไร่ อีกทั้งยังเป็นแหล่งเก็บกักน้ำไว้เพื่อการอุปโภคบริโภคของราษฎรและสัตว์เลี้ยง โอกาสนี้องคมนตรีได้พบปะราษฎรในพื้นที่เพื่อรับฟังความคิดเห็นและปัญหาต่างๆด้วย
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีแสดงพระธรรมเทศนาเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จังหวัดลำปาง วันนี้ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีไปนิเทศและติดตามพระนิสิตในโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยที่กำลังศึกษาอยู่และจบการศึกษาไปแล้ว พร้อมกับชมนิทรรศการความก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง จากนั้นไปเป็นประธานในพิธีแสดงพระธรรมเทศนาเฉลิมพระเกียรติเนื่องในมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และถวายผ้าป่าสามัคคี ณ ห้องประชุมโรงไฟฟ้าแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง รวมทั้งรับมอบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเป็นครั้งที่ แปด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยนิมนต์พระภิกษุที่ได้รับทุนจากโครงการมาแสดงพระธรรมเทศนา ทั้งนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้สนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อสืบสานพระราชปณิธานด้านศาสนาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสนองพระราชประสงค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสนับสนุนพระภิกษุและสามเณรให้มีโอกาสศึกษาพุทธศาสตร์ขั้นสูงและสาขาที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาเพื่อให้พระภิกษุและสามเณรมีความรู้ความเข้าใจหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาอย่างถ่องแท้ อันจะช่วยสร้างความร่มเย็นและเป็นหลักยึดเหนี่ยวทางจิตใจให้กับสังคมด้วยหลักพุทธธรรมและธำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้อยู่สืบไป
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย วันนี้มีผู้บริหารคณาจารย์และผู้แทนนักเรียนโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลกและประชาชนทั่วไปนำจากกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูป พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถพร้อมกับลงนามถวายพระพรด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการเพื่อช่วยเหลือประชาชนทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะการประทานความช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ด้อยโอกาสและผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติเพื่อให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณเบญจมลันทิพย์ขันทองและดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ